สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่พอดีธรรม พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะได้ค่อยๆพูด ค่อยๆฟัง และค่อยๆเข้าใจชีวิต ผ่านสิ่งที่เรียกว่า ธรรมะ วันนี้ผมอยากชวนคุณลองตั้งคำถามง่ายๆกับตัวเองว่าทำไมเราถึงต้องเข้าใจธรรมะ แล้วมันช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณยังไง ในชีวิตประจำวันของเรามีสิ่งมากมายที่ถาโถมเข้ามา ทั้งความเครียดจากงาน ความกังวลในอนาคต ความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอน ความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง รวมถึงความรู้สึกเหนื่อยล้าทางใจที่เราอาจไม่ทันสังเกต แต่รู้ไหมครับว่า ทุกอย่างที่เรากำลังเผชิญอยู่ ธรรมะมีคำอธิบายและมีหนทางให้เราก้าวผ่านได้อย่างสงบ ธรรมะไม่ได้แปลว่าศาสนาเสมอไป ไม่ใช่แค่คำสอนของพระ หรืออะไรที่ต้องบวชถึงจะเข้าใจ จริงๆ แล้ว ธรรมะคือ ความจริงของชีวิต หรือกฎธรรมชาติที่มีอยู่โดยไม่ต้องมีใครบัญญัติขึ้น ลองสังเกตดูสิครับ ต้นไม้เติบโตจากเมล็ด แตกหน่อ ออกดอก แล้วก็ร่วงโรย พระอาทิตย์ขึ้นและตกทุกวันไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ คนเรามีเกิด แก่ เจ็บ และตาย ไม่มีใครหลีกพ้น ทั้งหมดนี้คือธรรมะครับ ธรรมชาติของชีวิตที่ดำรงอยู่เสมอ พระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างธรรมะขึ้นมา ท่านเพียงแค่ค้นพบสิ่งที่เป็นอยู่แล้ว และชี้ให้เราเห็น วันนี้ผมอยากชวนคุณเข้าใจธรรมะในสองมุมครับ มุมแรก ธรรมะในฐานะกฎของธรรมชาติ อย่างเช่น ความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลง เหตุและผล มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องมีศาสนาใดรองรับ เป็นสัจธรรมที่มีอยู่กับทุกชีวิต และมุมที่สอง ธรรมะในฐานะคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ชี้แนะแนวทางให้เรานำกฎธรรมชาตินี้มาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ มีปัญญา และมีความสงบ ถ้าเราเข้าใจธรรมะ เราก็เข้าใจโลก และเมื่อเราเข้าใจโลก เราก็จะไม่ทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตมากจนเกินไป ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหนีโลก แต่สอนให้เราอยู่กับโลกได้โดยไม่ทุกข์ ทำไมเราต้องเข้าใจธรรมะ ก็ลองถามตัวเองสิครับว่า เราเคยหงุดหงิดเพราะบางอย่างไม่เป็นไปตามที่หวังไหม เคยรู้สึกผิดหวังจนหมดแรง เพราะความเปลี่ยนแปลงที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นไหม เคยทุกข์จากความคิดของตัวเองที่วนเวียนไม่จบไหม ความทุกข์เหล่านี้มาจากการไม่เข้าใจความจริงของชีวิต เรามักคาดหวังว่าสิ่งต่างๆควรเป็นไปตามใจเรา แต่ในความเป็นจริงเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้ทั้งหมดเลย คนรอบข้างไม่ได้คิดเหมือนเรา ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ธรรมะจึงเป็นเหมือนแผนที่ที่ช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติ สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากแบ่งปันในตอนนี้ คือเรื่องของไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์คือสามความจริงของชีวิตที่ธรรมะเน้นย้ำไว้เสมอ ข้อแรก อนิจจัง ทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเสมอ ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่ดีวันนี้อาจจะหายไปพรุ่งนี้ เราจะไม่ยึดติดกับมันมากเกินไป ข้อที่สอง ทุกขัง ทุกสิ่งมีความทุกข์ในตัวเอง แม้แต่สิ่งที่เรารัก เราก็กลัวจะเสียมันไป เช่น ความรัก ความมั่นคง ชื่อเสียง หรือเงินทอง เพราะมันไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอด ข้อที่สาม อนัตตา ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง แม้แต่ร่างกายที่เราคิดว่าเป็นของเรา ก็ต้องคืนกลับสู่ธรรมชาติในที่สุด การเข้าใจไตรลักษณ์ไม่ได้ทำให้เราหมดหวังนะครับ ตรงกันข้าม มันทำให้เรามีอิสระจากความคาดหวังที่เป็นไปไม่ได้ ยิ่งเข้าใจไตรลักษณ์ เราก็ยิ่งเบาสบาย เหมือนเราได้วางของหนักที่แบกไว้มานาน ผมอยากยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพครับ สมมุติว่าเรารู้ว่าฝนต้องตก เราก็จะไม่หงุดหงิดเวลาเจอฝน ถ้าเรารู้ว่าความสัมพันธ์ต้องมีวันจากลา เราก็จะไม่ยึดติดกับมันจนทุกข์ ถ้าเรารู้ว่าความสุขไม่ถาวร เราก็จะไม่วิ่งไล่หาความสุขแบบไม่รู้จบ หลายคนเข้าใจผิดว่าธรรมะคือการไปวัด นั่งสมาธิหรือถือศีลเท่านั้น แต่ความจริงแล้ว ธรรมะคือการใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจในกฎธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องบวชหรือออกจากบ้านไปปฏิบัติธรรมในป่า เราใช้ชีวิตประจำวันก็สามารถฝึกธรรมะได้ เช่น การมีสติในขณะทำงาน การรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองตอนคุยกับคนอื่น หรือแม้แต่การรับมือกับความล้มเหลวอย่างสงบ ธรรมะไม่ใช่การละทิ้งโลก แต่คือการอยู่ในโลกอย่างเข้าใจ สุดท้ายนี้ผมอยากทิ้งคำถามให้คุณลองถามตัวเองเบาๆก่อนนอนคืนนี้ว่า ถ้าธรรมะคือความเข้าใจในชีวิต วันนี้เราเข้าใจชีวิตของตัวเองแล้วหรือยัง ขอบคุณที่รับฟังพอดีธรรมครับ อย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันต่อ ถ้าคุณคิดว่าธรรมะอาจเปลี่ยนใครสักคนได้ สวัสดีครับ